กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย ชุมชนของเรา เรื่อง บุคคลที่ควรรู้จักในชุมชน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักกับบุคคลที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีใครบ้าง พระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อวิถีชาวบ้าน หรือคนในชุมชนนั้นๆ เนื่องด้วยพระสงฆ์เป็นผู้ที่เผยแพร่หลักธรรมทางศาสนา ที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และละเว้นการทำบาป ถ้าหากเราไปทำบุญที่วัด เราก็จะเจอกับพระสงฆ์ค่ะ ตำรวจ ตำรวจ คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจตรา รักษาความสงบ จับกุม และปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย ถ้าเราอยากพบเจอคุณตำรวจ เราสามารถเดินทางไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือเราสามารถโทรแจ้งเหตุกับคุณตำรวจที่หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ คุณหมอ คุณหมอทำหน้าที่รักษาคนป่วย เวลาที่เรารู้สึกไม่สบาย เราสามารถไปพบคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลค่ะ คุณครู คุณครูเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับเด็กๆ และคอยอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีของสังคม เมื่อเด็กๆมาที่โรงเรียน เด็กๆก็จะพบกับคุณครูค่ะ บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์มีหน้าที่ส่งพัสดุหรือสิ่งของต่างๆให้กับเรา เวลาที่เราต้องการส่งของให้กับญาติๆหรือเพื่อนๆ เราสามารถเดินทางไปที่ไปรษณีย์ แล้วบุรุษไปรษณีย์ก็จะรับของของเราไปส่งที่ปลายทางที่เราอยากส่งของไปให้ค่ะ สำหรับใบงานในวันนี้ให้เด็กๆทำใบงานที่ เจ็ด กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยชุมชนของเรา โดยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่และบุคคลที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบงานได้ที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning และเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งใบงานมาที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning นะคะ ฝากผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ